สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้หมอรวยก็ได้มาพบพ้อพี่น้องนะครับเป็น โค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนอื่นก็ขอ นะครับอวยพร ปีใหม่นี้ให้นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมีแต่ความ สุขความโชคดีนะครับความเจริญรุ่งเรืองนะครับเฮ็ดสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนานะครับ ให้สุขกายสุขใจนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็สมหวังเนาะให้ถือรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องนะครับเนาะ วันที่หนึ่งรางวัลที่สองสามสี่ห้านี่ละนะครับ ซื้อลิซื้อลอตเตอรี่ตัวใดก็ให้มีโชคกันนะครับในงวดนี้นะครับสำหรับปีใหม่ ปี สองห้าหกแปดนะครับสองห้า หกแปดนะครับขอให้โชคหมานกันนะครับหมอรวยก็เลย มานำเสนอในทางโค้งสุดท้ายของหมอรวยนะครับ ก็พอดีลงก่อนเลยนะครับเพราะว่าจะได้อวยพรปีใหม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ รู้สึกว่าหมอรวยจะ มีโค้งสุดท้ายนะมาแบ่งปันคือนะครับ มื้อวานนะครับในวันที่หนึ่งนี่นะครับหมอรวยไปส่งครูบาอาจารย์นะครับทาง ทางหนองบัวลำพูนะครับก็ไป ออกรถไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับนอนขึ้นหนึ่ง มือ มือส่งท้ายปีเก่าฉลองปีใหม่นะครับในคืนวันที่หนึ่งนี่แหละนะครับ คืนวันที่ มือส่งท้ายปีเก่าเขาเนี่ยแหละครับ ก็เลยมาฝันนะครับพี่น้องนะครับเนาะฝันช่วง ก่อนสิแกล้งนะครับก็พอดีก็นอนฟังเทศไปนะครับ นอนฟังพระบรสวดมนต์นะครับเนาะ แล้วก็เลยนอนหลับไปนะครับมาฝัน ฝันว่าเห็นพี่ชายนะครับพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็ฝันเห็นพี่ชายนะครับ พี่ชายผมซื้อกล้วยเนาะ ครับซื้อกล้วยแล้วนะครับพอดี คล้ายว่านั่งกันอยู่ใกล้กุฏิพระนะครับนั่งกันสองคนนะครับ นั่งแล้วอ้ายกำลังบลูเอาซิวนะครับ ซิวนี่ สกัดยังออกจากเลื่อยนะครับเป็นเลื่อยนะครับ เลื่อยก็ใส่ปอกอยู่ด้วยครับเป็นปอกกระดาษเนาะคล้ายๆเป็นปอกฉลากของเลื่อยนั่นแหละนะครับ คุ้มแก้นะกับแก้บอกนะครับ บัดนี้พอแก้บอกมาครับผมเราโอ้ย คือสวดเถอะเนาะสั่นนะครับจมไม่อายเนาะนะครับวันนี้เทียนเบิ่งว่าสั่น ก็เลยนี่มันก็ดึงอัน ปอกมันออกกันตัวสั่นนะครับดึงปอกออกแล้วหมอรวยก็เลยเอาแทนจะเอาซิวแซะออกนะครับกลับไปเอาไปบรรทัดแซะออกนะครับ เพราะแซะแซะออกเราเห็นตัวเลขด้วยพี่น้องนะครับฝันเห็นตัวเลขเป็นตัวเลขเลยนะครับคือ รู้สึกว่าจะเป็นเลขห้า สามเจ็ดนะครับ ที่เห็นห้าสามเจ็ดเลขสองตัวก็เห็นอีกนะครับเป็นเลขสองสามให้จำมาผิดนะครับเนาะ หรืออาจจะเป็นสองห้าก็ได้นะครับเพราะว่า มันเหมือนจะลืมๆนิดๆนะครับแต่ว่าก็คร่าวๆว่าเป็นสองสามนี่แหละ สาม เป็น ห้านะครับห้าสามเจ็ดนะครับ ห้าสามเจ็ดกับสองสามนะครับ ตัวกันนะครับสองห้าสองห้าในกันเพราะยังเพราะว่า อย่าลืมมันละพี่น้องนะครับ คล้ายว่ามัน พ่อในฝัน ในฝันเห็นตัวเลขแล้วก็เลยอย่าลืมเฝ้าเอาปากกาเนี่ยนะครับ ไปเขียน ไปเขียนไว้อยู่ ไอ้ กุฏิพานนะครับเอาปากกาเขียนนะครับ เขียนว่ามันสาห้าสามเจ็ดนี่แหละนะครับเขียนออกแน่บอกแน่นะครับเพราะว่าเขียนเส้นฟ้าเชื้อรานะครับ แต่ว่าสองสามนะครับ
ดีปีใหม่ยายหมู
ครับผม สองสามก็สอง สองสามสองห้านี่
ไปสายปีนี่
สองสามกับสองห้านะครับ สองห้าน่าจะตกกันด้วยพี่น้องเพราะว่าจำไม่ค่อยได้ครับวันไหนนะครับแต่ว่า คร่าวๆว่า สองสามนี่แหละจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มาฝันเมื่อคืนล่าสุดนะครับคืนก้อนหวยออกนี่แหละนะครับ ฝันเมื่อคืนเนี่ยนะครับตื่นเช้ามากอะ ฝันดีก็เลยมาลงสู่พี่สุน้องฟังนะครับ รู้สึกในความฝันนี่ฝันเห็นบ้านหลังเก่านะครับ นะครับอันนี้เป็นฝันที่สองนะพี่น้องนะครับ ของเมื่อคืนนี่แหละนะครับ ฝันเห็นบ้านหลังเก่าตาพ่อตาแม่นะครับ แล้วก็ฝันเห็นพ่อกับแม่เนี่ยเห็นอย่างสักอย่างเนี่ยแหละนะครับแล้วก็มีพี่ชายที่เสียชีวิตมาแล้วนะครับคือนาเหิมเนาะพี่ชายของหมออีกผู้หนึ่งนะครับ ขึ้นไปนอนอยู่ห้องนะครับของ แม่หอยนะครับสมัยเก่าจะมีห้องไผของมันนะครับไปนอนในห้องแม่หอยนะครับก็เลยฝันเห็นบ้านหลังเก่าล่ะ แล้วก็แต่งตัวว่าสิเพชรงานสมัยนั้นเป็นงานล่อพ่อเนาะนะครับ ไปหอดมีหมุน ก็ไปถามว่าเลขคนนี้คือเอาอีกนะครับก็เลยรู้สึกว่าจะ เพิ่นบ่บอกเนาะแต่ว่าได้พี่หอมในเลขมาแล้ว นะครับ ก็เลย รับไปนะครับ ก็เลยตื่นนะครับตื่นแล้วก็ จำได้แน่บ่ได้แน่ดอกนะครับ วันนี้เลยขอดสีแกล้งแล้วมาฝันนะครับ ฝันอีกทีหนึ่งนะครับฝันเห็นว่าลูกชายเนี่ย นั่งอยู่หลังคารถเก๋งของละนะครับ ขี่ ผมก็ขี่แต่ว่าลูกชายนั่งหลังคานะครับขี่ไป ไปพ่อ ข้อสะพานนะ วันเขาเอาแท่งปูนไปตั้งไปตั้งค่าย กันกันเล่นข้อสะพานนะครับให้แคบลงเนาะ ผมของขี่มาเร็วก็เลยไปส้นใส่ไอ้ ตัวทอนะครับหนารถหมุนเบิดนะครับ ก็เลยจอดลงมากับลูกชายลูกชายเลยจมใหม่ ขี่รถเดินไปตำอีกแล้วท่านนะหัวจะซ่อมไปหันจะเอาเงินให้มาซ่อมชนะชนะนะครับ ลูกก็จมให้นะครับ ขอทั้งเขียดทั้งศูนย์โอ้ยตามดูเท่าไหร่จะเอาเงินให้มาซ่อมนะครับ ก็เลยคิดว่าเลขน่าจะเป็น ทะเบียนรถก็ได้นะครับสำหรับหมอรวยเนาะ ทะเบียนรถหมอรวยคือ หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็เลยว่าสิตัดให้พี่น้องตัดห้าหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง เจ็ดห้านะครับ ให้ตัดสุโตเด้อนะครับเรียวเวียนรถคันนี้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ตำข้างหน้าเนี่ยมักจะเป็นศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง แต่ว่าส่วนม้วนนี่ หลายคนที่ฝันในหนึ่งหนึ่งเนาะทั้งรถไม่แขกนะครับก็มีหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีไม่เท่าไม่เท่าก็ได้หนึ่งหนึ่งสามนะครับ หมอรวยก็เลยมักหนึ่งหนึ่งน้ำนะครับเรื่องวันนี้นะครับส่วนเลขที่บ้านหมอรวยบ้านหลังเก่าคือหนึ่งศูนย์สอง หมู่สามเด้อนะครับ เอฟซีหลายคนก็ยังมักเลขเก่าอยู่เนาะงวดนี้นะครับ ให้เลขเก่าหมอรวยก็จะมักศูนย์สอง นะครับ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับ เอาก็ตามนี้พี่น้องเขาฝันหมอรวยเง่าเนี่ยนะครับโค้งสุดท้ายก็มิแต่ฝันโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวมาแบ่งปันเด้อนะครับ คือตัวนี้เด้อนะครับ อืม ขอตรวจกับไฟหลาย โทรศัพท์กับตั้งค่าไม่หรือเป็นเบอร์เบอร์ในบลูนะครับ อ่าตามนี้เด้อนะครับ อืม ใส่จำเลยจูนไว้พี่น้องนะครับกล้องว่าดีบันไดนะครับ เห็นชัดปะครับ อืม กสิมีนะครับเลข ที่หมอรวยฝันอยู่ ที่ไปส่งพระอาจารย์นะครับหนองบัวลำพูคือห้าสามเจ็ดนะครับแล้วก็สองสามตัวกันคือสองห้าย่านลืมนะครับ แล้วก็มีหาทะเบียนรถหมอรวยที่ฝันเอาไปส้น ข้อสะพานนะครับส้นแถวสะพานนะคือหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับหมอรวยก็ มักหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าให้ดีรถหมอรวยนี่ซื้อเจ็ดศูนย์น้ำเด้อนะครับ รถแต้มหนึ่งก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับแต่บ่เขียนลงนะมันสิหลายตัวนะครับ มีเจ็ดหาน้ำนะครับเจ็ดหาก็อย่าถิ่มเด้อนะครับ เลขบ้านหมอรวยที่ฝันเห็น พ่อกับแม่นะครับพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วกับบ้านที่หนึ่งศูนย์สองหมู่สามเด้อนะครับผู้ที่มักสองศูนย์หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งศูนย์ก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ เอาขอโทษหลายๆพี่น้องกล้องเบอร์นิดนึงนะครับ ต้องขออนุญาตไปแก้ไขกล้องก่อน วันนี้เร่งด่วนก็เลยได้ซ้ำนี่แหละนะครับ เอาขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมโดยดีนะครับสำหรับแนวทางนะครับของหมอรวยนะครับก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ให้โชคให้มานกันนะครับ ในงวดนี้แห้งปังๆลำๆรวยกันสุขสุขคนนะครับ อืม ขอบคุณหลายนะครับ ที่ติดตามโดยดีเสมอมานะครับ ก็เฮ็ดช่องมาแล้วกับปีเนื้อกลัวนะครับก็จะในหลายโดนนะครับเนาะ ถือว่าฉลองครบหนึ่งปีหมอรวยกันแล้วกันนะครับเนาะ ขอให้โชคให้มานให้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับ สุผู้สุขคนเด้อนะครับ
โชคดีเสร็จปีใหม่เด้อ
เอานะครับ ปีใหม่ให้โชคมานนะแม่หมุน
เพื่อนหมอรวยผู้ทุกคนเลยโชคดีเสร็จปีใหม่เด้
อ่านะครับแม่หมุนวัดต่อยบักอีหุ่มพยัง
อ เงินไหลน่องให้ทองไหลมา ผู้ค้าก็ได้สามเจ็ดคือหมอรวยบ้านละฝัน
เอาแม่หมุนเลยสามเจ็ดเด้อนะครับคุณว่า <laughs> เอาให้โชคให้มานกันนะครับเองแห้งปังละลำรวยปีใหม่ อวยพรจากแม่หมุนเด้อนะครับก็เพิ่นว่าเพิ่นก็มัก สามเจ็ดคือกันฝันในสามเจ็ดนะครับ เอาก็ตามที่นี่พี่น้องนะครับ นะครับขอโทษขอไฟหลายกล้องเนี่ยเบอร์จังหน่อยนะครับ พอดีปรับจูนกล้องคนใดนะครับ อ้าวโชคๆมันๆเด้อนะครับ คือสรุปบางวันนี้หมอรวยฝันนะครับ เป็น ฝันมือส่งท้ายปีเก่านะครับ ไปหาปีใหม่แล้วก็ คืนวันที่หนึ่งนะครับคือมีสองความฝันนะครับ ก็คือมีฝันแรกฝันเห็นผีไส้นะครับ สึกกล้วยนะครับพากัน ซ้อยังออกจากเลื่อยนะครับก็เลยของนะครับ ว่าคือขี่ไล่แถวออกว่าได้นะครับ ก็เลยดึงปอกออกวัดศีรษะออกนะเป็น เป็นไม้บรรทัดนะครับ บัดออกเราเห็นเป็นตัวเลขห้าสามเจ็ดนะครับ กับสองสาม นะครับ หมอมั่นใจไปแล้วก็เลยว่ามีสองหาน้ำกาที่เป็นตัวกันเด้อนะครับ แล้วก็ฝันเห็นรถมารวยกับลูกไส้นะครับ ลูกไส้ขี่บนหลังคารถนะครับ ไปส้นไอ้แท่งปูนนะครับ ก็เลยว่าน่าจะเป็นทะเบียนรถนะครับก็ตีว่าหาหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดห้านะครับ แล้วก็ฝันเห็นบ้านหลังเก่าน้ำนะครับ ในขึ้นเดียวฝัน สองขีสองอย่างนะครับในมือขึ้นเนี่ยขึ้นมือเรียกออกนี่แหละนะครับมาเลยที่มาเลือกกันหนึ่งศูนย์สองหมู่สามนะครับกระตัดให้สองศูนย์ สองหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์เด้อนะครับสำหรับงวดนี้เอาให้โชคให้มานกันสุขสุขคนขอบคุณหลายที่ติดตามรับชม หมอรวยด้วยดีเสมอมาให้เฮงปังปีใหม่นะครับเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับ